ไว้เท่านั้นนะครับ
ไปโครงการใหญ่แล้วก็อยู่ข้างหลังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบ
คนบางทีคนจะได้ย่างเข้าไปนี่ได้น้ำหน้า เมื่อกี้ว่างอยู่นี่
นิกกี้
วิวหลักล้านมากแอดใช่ครับ
บอกว่านิกกี้ได้เนี่ย
ท่านองค์ใหญ่จะอยู่ข้างหลังนะครับเนาะ
วิวหลักร้อยล้านเลยล่ะครับ ลุงน่ารักสวัสดีตอนเช้าค่ะรักทุกช่องนะรักทุกช่องเหมือนพี่เหมือนน้องกันเลยขอนั่งสบายจังค่ะ
เราเพื่อนกัน
เออนั่นหน้าตาเหมือนกันเลยแก เดี๋ยวนี้คุณ
ต้นช่องอะไรคะต้นช่องอะไรต้นฝากช่อง
บ่าวต้นสตูดิโอครับ
ฮะ
บ่าวต้นสตูดิโอนะครับนี่แอดพี่อ๋อกำลังถือให้น้องเขาเนาะครับ
บ่าวต้นนะครับพิมพ์ว่าบ่าวภาษาไทยบอไม่เอก
เออ
ผม
สระอาวอแหวนต้นก็ต่อต้นธรรมดา
อ่า ครับผม
สตูดิโอก็เป็น STUDIO หรือพิมพ์ว่าสตูดิโอภาษาไทยก็ขึ้นครับ หรือบ่าวต้นคนอีสานขึ้นหมดเลย
ใช่ครับ ช่องนี้แอดน่ารักทุกคนครับผมขอบคุณครับ อยากไปทำบุญบ้างอยากมาครับมาสวัสดีค่ะแอดจากสุพรรณบุร
ครับต้น
ี
ครับพี่อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ค่อยๆทำไปใช่ครับค่อยๆทำอันไหนแบบมันดูแบบไม่สวยเราก็ค่อยๆจัดค่อยๆทำไปครับผม ก็รอความคิดเห็นจากทุกคนนี่แหละครับ
ลงตลอดไปนะครับ
สวัสดีค่ะจากสิงคโปร์ทำดีได้ดีครับผมอันนี้ฝากช่องพี่เขาด้วยนะครับช่องอะไรครับ
กี่โมงครับ สายหน่อยนะครับ
ช่องกศิลา Channel ค่ะ
กศิลา Channel นะครับช่องใหม่ยังไม่ถึงพันนะครับยังไลฟ์สดไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครกินไม่ดี
ฝากช่องด้วยนะคะ
ช่วยๆดันครับช่วยๆดันครับ
ค่ะ
สู้นะบ่าวต้นขอบคุณครับ
สวัสดีจ้าทุกคนจากสุรินทร์เด้อกดไลค์ให้แล้วนะ
ความอดทนที่จาก
กดไลค์ให้ใครครับ
ถูกต้องครับอดทนด้วยนะครับ
ให้ไกอีใช่ไหม
ต้องอดทนเนาะไอ้กินข้าวยังไอ้กินยาหรือยังดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ
เดี๋ยวออกแป๊บ นะ เดี๋ยวจะไปกดไลค์ให้แอดทุกคนครับผมขอบคุณมากครับ
น้องตุ้มตามอีกคนด้วย สุขภาพไม่ค่อยดีน้องตุ้มตาม
บ่าวต้นศึกโดนยังศึกโดนไปเจ้าอ่ะบ่าวต้น
มีโรคเหมือนกัน ซึกได้2-3 มื้อแหละครับผม
โอ้เดี๋ยวอีกจังน้อยคุ้มจีวรบิณฑบาตได้ละ
แต่ไปวัดนี่ผมเหลือกันให้เราแล้วครับ
สวัสดีแอดบ่าวต้น
นี่สองคนนี่สองคนเขากล่องก็แม่นี่
แอดอ๋อค่ะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับพี่อ๋อนั่งอยู่
สวัสดีครับ
นี่
มีโอกาส
เขาบอกว่าคู่แฝด
อันนี้คู่แฝดกันครับกับสาราวัดครับผม
ศึ กพร้อมกันศึกพร้อมกัน
ศึกพร้อมกันครับอันนี้ก็คือบวชอยู่วัดเดียวกัน
หลับกว่าที่เราซึกเลย
รับกฐินแล้วศึกโจ้กกอกหน้าเหมือนกันจริงเอ้ยหน้าเหมือนกันจริงโอ้
มีโรคเหมือนกันนะครับสุขภาพเหมือนกัน ไม่
สวัสดีจ้ากดไลค์ให้แล้วเด้อจะหมื่นแล้วเย่เย่ขอบคุณครับ
สุขภาพผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ยังสู้นะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณบ่าวคนนี้นะครับ ติดตามแล้วค่ะคุณนี่นะครับขอบคุณครับไปตรงไหนครับไกลไหมครับวัด
พี่สารวัตรมาแต่เช้าเลยทุกอย่าง
อยู่ที่บ้านขัวสูงนะครับวันนี้วัด
อากาศเย็นไหมอากาศเย็นๆครับ
ถ้ำภูผาป่องนะครับ
ปลายฝนต้นหนาวก็อากาศประมาณนี้แหละครับผม
ที่บ้านขัวสูงใกล้ๆนี่แหละครับไม่ไกลครับผมใกล้ๆ
พี่อ๋อถึงแสนแล้วยินดีด้วยจ้าลำวันไหนพี่อ๋อลำวันไหน
เดินเลยเช้าครับแอดนะครับอยู่จากพัทยาขอบคุณครับคุณนี้
ยัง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 รอ
ธุระ
แมนนี่ครับ
ที่เตางอยครับ
กวคืออะไรครับคุณแก้วมณีนะครับ
เมื่อวานขำแอดคู่ อ๋อ
7 กมจากบ้านลุงประมาณนั้นครับไม่ไกลนะครับ
สวัสดี เจแอดฮะ
ไปกกอกจะไปขอถ่ายรูปกับแอดทุกคนเลยครับมาเลยนะครับผม
สวัสดีเจแอดเดี๋ยวเอาอีกแป๊บนึง เอาใหม่
ครับ
ลำ บ่าวต้นลำเลยถ้าได้แสน
โอ้แสนสับ
ครับ
หมื่นสับก่อนล่ำหมื่นสับนี่แหละ
ลำหมื่นซับมันเนาะ
เอาฝากด้วยนะครับ ผมถ้าได้10,000 sub นะครับ บ่าวต้นจะมาลำตรงนี้เลยนะครับบนไปแล้วนะครับ มารำ
บนไว้แล้วตะเบาต้น
อันนี้ลำแค่ออเดิร์ฟก่อนละกัน
เอ้ยลำสวย
นี่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ครับตาชากับลุงจิมมี่อ๋อครับผมครับผมคนเมืองเกินร้อย กระถางอ่างน้ำต่ำลง ให้มองเห็นองค์ ก็เห็นนะครับผมก็เห็นนะครับไม่ได้สูงเท่าแท่นองค์พญานาคนะครับ
ขยันแต่เช้าเนาะลุงขยันทุกวันอยู่แล้วครับผมพี่อ๋อแกขยันมาช่วยลุงทำงานทุกเช้าทุกอย่างเลยใช่ครับเราก็ช่วยเช้าเหมือนกัน
ไก่อีพูดเก่งกดติดตามให้บ่าวต้นแล้วครับครับผมขอบคุณมากครับ กดติดตามให้บ่าวต้นแล้วก็เข้ามาดูไอกาอีนะครับผมสวัสดีไอกาทิเน
ครับ YouTube มากแท้ตาม่ ทุกช่องที่
บูลี่ครับผมสวยครับ
ครับสวัสดีพี่เดชครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมมาแล้วไอ้ใกล้เอ้ย
แอดไอกาอีอารมณ์ดีทุกคนเลยเนาะน่ารักครับผม
ไม่ได้สวัสดี YouTube เมเดมาแล้วนะครับ
ขอให้ได้อ๋อครับผมขอบคุณมาก
แล้วแอดฟังเพลงอยากเป็นลุงพลอยากเป็นลุงพลหรือยังเอามีแล้วเหรอ
ร้านกาแฟยังไม่เปิดครับ บ่าวต้นใส่เสื้อเหลืองใช่ไหมครับเสื้อเหลืองอ่ะลุงพลครับบ่าวต้นใส่เสื้อแดง
สนุกมากเพลงแค่อยากเป็นป้าแตนจริงเหรอครับอยากเป็นลุงพล อยากเป็นลุงพลก็มีนะครับยังไม่ได้ฟังเลยนะครับ
เสื้อเหลืองนี่ลุงพลครับเสื้อเหลืองลุงพล
เมื่อคืนก็ฟังสาวกกอกไปแล้วโอ้เพราะมากเลยนะครับเพลงสาวกกอกเมื่อ
ติดตามบ่าวต้นให้เด้อครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณแทนบ่าวต้นด้วยครับจากฮ่องกงสวัสดีตอนเช้ารีบกินกาแฟเร็วๆ
คืนฟังอยู่ที่ 300,000 sub ไม่ใช่ sub นี่เป็นลูกเป็นหลานแล้ว นะครับก็
ติดตามตลอดเอ้ยฟังชิดดีๆนะ
เมลิซ่าสวัสดีนะครับ
ไอกาอิ USA
คุณดาวันสบายดีนะครับ
ครับผมสวัสดีครับลูกแอดพูดเก่งจัง
จากสปปลาวเจอกัน
พูดไม่ค่อยเก่งนะครับผม
ภาคเลย
ทุกวันเลย
ภาคเลยท่านสารวัตร
เป็นคนไม่ค่อยพูด
คุณดาวัน
พี่อ๋อลำสวยนะจากพังงาพี่อ๋อยังไม่ลำครับเมื่อกี้บ่าวต้นครับ
พี่อ๋อจะได้เสียสัตว์อยู่คือบอลัม
สวัสดีพูดเพราะจังครับผมขอบคุณมากครับ เสื้อแดง เสื้อแดงลุ่มล่ามฮะ ไม่นะครับไม่นะครับเรากำลังทำแบบนี้อยู่นะครับอย่า ลุงช่องยาอยู่อีก
ปล่อยไปแล้วนะครับเมื่อคืนเนาะ
คุณมารีตอนนี้ยังไม่ได้ถ่าย
สาวกกอก
ผู้เบามาหลอกให้น้ำตาไหลริน
ฟังเพลงก่อนอย่าเพิ่งบูลลี่
สุดยอดเลย
บูลลี่ช่อง
ว่าหักน้องเท่าแผ่นดิน ฮักเท่าพื้นฟ้าก็ยังมาหลอกกัน
ครับ โยกกอกไงนี่ไงอยากเป็นลุงพล
มามันชื่นตาน
ติดตามติดตลอดนะครับขอบคุณครับอรุณสวัสดิ์ครับผม
ขึ้นมามันชื่นตาน เสียแรงที่โลกหักมัน
ให้ฟังเพลงอยากเป็น
ยาลุงหวีเนาะใช่ใช่ยาลุงหวี ทำเป็นละครสั้นก่อนเนาะที่แรกเนาะ ดูแล้วเมื่อคืนดูแล้วครับ
ครับผม
ตอนนี้ MV เต็มออกแล้วนะครับ
ลงแล้วนะครับ MV เต็มออกแล้ว
ขอตัวแป๊บไปกดให้เมเดย์ก่อนนะครับโอเคครับผม
ยอด ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะ 200,000 วิวเลยครับ
โจ้กกอกไงอยากเป็นลุงพล
ใช่ครับ
เพราะว่าพวกผมปั่นไง
จะตามติดตลอดนะครับผมอรุณสวัสดิ์กกอกนะครับภาพโม
ผมดู 10 รอบอะ
พักนะครับผม ตรงนี้ไม่มีสัญญาณนะครับผมไล
กดดูกดดูกดดู
เออ
กดเข้า
ฟ์
ปั่นพวกเราช่วยกันปั่น
กดออกกดเข้ากดออก
อยากเป็นป้า
แต่ก็สนุก
น้อง
แตน
จริงๆครับเพลง
แอดไม่อ่านเลยเอาเมื่อกี้ผมลงช่องให้
เป็นละครสั้นแล้วก็สนุก
ได้ยัง
ครับ
เป็นอย่างนี้ แล้วก็มีเห็น
ไม่อ่าน
แวบๆเห็นส้มเบ้ส้มเบ้เราด้วยนะ
พูดเสียงหล่อขอบคุณมากครับ
เห็นขาส้มเบ้เห็นเจ้า
คุณสุเทพ
ไม่อ่านเลยที่ร้าน
นิกด้วย
ผมนึกว่าคุณสุเทพลืมไป
เจ้านิกก็ได้ออกด้วยครับ
ให้ย้ายร้านอ๋อ
แล้วนะครับ ยังไม่ลืมยังไม่ลืม
เจ้านิกก็ได้ออกนะครับ
ทั้งคู่นะครับเพราะว่าเราพื้นที่เราไม่มากพอครับ
สาวกกอก
ก็ช่วยกันทำช่อง สวัสดีฮ่องกงครับดู
ขอเวลาอีกวันสองวัน
สักครู่แล้วนะครับ
ให้จบก่อนพิมพ์นะครับ
ไปกี่โมงเนาะลุงครับไป
อารมณ์ดีสวัสดีครับ
เดี๋ยวก็ไปแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวก็ไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็ออก
ลุงบอกว่าเดี๋ยวก็ไปแล้วนะคร
ก็เดินทางกันแล้วนะครับผม
ครับเดี๋ยวก็ไปัแล้ว
น้ำท่านะครับ
บทุกคนเตรียมตัวเตรียมตัวเด้อนะครับเดี๋ยวผมก็จะสักพักก็จะลง
น่ารักค่ะครับผมสวัสดีแอดคาอีร้องเพลง
FC ทุกท่านนะครับเตรียมไปทำบุญวัดที่9ของเราได้นะครับผมวัดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ
อยากเป็นป้าแตน
สุดท้ายแล้วเด้อ
<laughs> ขยันแต่เช้าเลยลุงใช่ครับ
กฐินเราปีนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น เราก็จะทำเป็นกองผ้าป่าต่อนะครับ
ไม่ยังอยู่ตีนเสาอ๋อไม
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับสำหรับที่นี้
่ แห้งครับไม่แห้ง ลุงเพิ่นเอามาประดับไว้ครับ ร้องให้ดังๆชอบช่องไอกาอิมากครับไอกาอิครับผมกาครับไม่ใช่คา ฟังดีๆนะ ร้องให้ดังๆ ครับผม
บรรยากาศ
ส้มแบ้มาถึงยังส้มแบ้ยังฟังเพลง
ขออนุญาตไปเอาแว่นแป๊บหนึ่ง
ฟังลุงร้องเพลงอยู่
แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวผมรีบไปเอาแว่น
ครับสวัสดีครับ
ไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่เป็นไรติดตามคนที่
ว่าลุงหาไปนาน
เดี๋ยวดูให้หน่อยเอาแว่น
อ๋อครับผม
มาแต่ ดึกๆลุงหาเลขบ่
ครับกำลังหาเลข
นะยึดขันหาเรียบร้อยแล้วใครที่ไหวก็ไหวก็ไปแบบนี้
ไม่เชื่อลุง
เรียบร้อยแล้วเนาะ
สหัสกับเที่ยว
คุณนั่นน่ะ
ข้างหลังอ๋อใช่ครับ
ไม่ใช่ต้องไว้ข้างบนนี่หลังคาเนาะ
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวบันไดไว้
คาถาแม่ตะเคียนอยู่ข้างหลังครับผม
มันบอกใจคนบอก
ช่องนี้หาตั้งนานเพิ่งเจอโอ้ไปอยู่ไหนแล้ว เข้ามาใหม่ครับ Good morning
ไปแต่งด้วย
ใส่ผ้าถุงแล้วก็เรียบร้อยแล้วค่อยมันยังไม่อาบน้ำเลย
ป้าแตนสวยครับป้าสวัสดีค่ะไม่ ยังไม่จบมาแล้วจากกกอกนะครับ
แล้ว
ช่องมาใหม่ชื่อช่องไลแอด
เดี๋ยวไปเสื้อตรงนี้เนาะ
ช่องมาใหม่
เพราะว่าวันนี้เราต้องขึ้นเขา
เตรียมชุดให้กันด้วย
บ่าวต้นสตูดิ
ไปลุงพลด้วย
โอมาครับผม
เอาแว่นมาแล้ว
อันนี้เป็นช่องมาใหม่ชื่อกศิลา Channel มา
จ้า
ช่องมาใหม่กศิลา Channel นะครับผมแต่ว่าน้องเขายังพี่เขายังไลฟ์สดยังไม่ได้นะครับผม
ดูไงอีกทีนึง
ป้าใส่เสื้อสวยครับต้นไม้ข้างหลังเจ้าแม่เป็นรูปอะไร
งาน
คล้ายๆพญานาค
ครับ
ค่ะป้าแตนสวยใช่ครับแม่นครับ
เยอะเนี่ย เยอะตรงนี้เยอะ
เป็นผู้กำกับอยู่ครับผมลุงก็ขัด แม่ย่าตะเคียนอยู่ครับวันนี้น้องเมย์สวยฮะ ร้องเร็ว ลุงร้องไปแล้วเมื่อกี้วันนี้ เรียกว่าสาวเหนืออ๋อครับผม
โกโก้นะครับ ยังเคยเห็นหรือเปล่าครับ พยายามใส่ในกล่องเนาะ
เขาจะ
พี่
อยาก
หมู่บ้านนี่มาเบิ่ง
ดอนนะครับพี่ดอนก็นัดพี่ดอนไว้แล้วนะครับเดี๋ยวรอไปรับ
เจ้าเดียวกันมาใส่กับหมู่บ้านนี่เพิ่นมาเบิ่งพื้นที่ไว้แล้วไหมสถานที่ไว้
ใช่เจ้าเดียวกันไหมครับที่มาดูสถานที่เมื่อวานครับ
อันนั้นเพื่อจะจัดซุ้มให้แบบว่า
ใช่ครับ
เป็นซุ้มลูกโป่งใช่ไหม
ไม่แน่ใจครับ
คนเมื่อวานนี้มาเป็นซุ้มลูกโป่ง
อ๋อคนเมื่อวานมาเป็นซุ้มลูกโป่งนะครับผมเดี๋ยว
จะได้ไว้ให้ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
อ๋อ เห็นว่ามีคนจะมาจัดให้ป้าแล้วนะ
แต่ว่าประตู
มาดูพื้นที่แล้วผมไม่รู้ว่าเป็นเจ้าเดียวกันหรือเปล่านะครับผม
ถ้าประตูข้างหน้าเขาไม่ได้จัดเขาจัดแค่ข้างๆแบบว่าเอาให้ถ่ายรูป
อ๋อเอาไว้ถ่ายรูป
แต่ถ้าเป็นประตูโค้งข้างหน้าเนี่ยไม่มี
ไม่มีใช่ไหมครับเขาบอกว่าจะทำซุ้มประตู
จะ อ๋อซุ้มประตูใช่ไหม
ตอนขึ้นบ้านใหม่ แต่ว่าโทรหาป้าแล้ว ป้าไม่รับน่าจะรับแขกตอนนั้นป้ารับแขกอยู่แต่ว่าดู
ช่วงไหนกันไม่รู้แหละไม่ช่วงชาร์จแบต
ใช่ครับ
ลงมาจากวัดแล้วแบตป้าหมดนะ
อ๋อ
ป้าก็ชาร์จทิ้งไว้เลย
ครับผม
ป้ามันไม่มีอินเทอร์เน็ต
อ้าวเหรอ จะเรียนซ่อนเหรอ ใครติดไม่ย่ามใจหรอ
เมื่อวาน
เจ้าเดียวกัน
แล้วยังไม่จ่ายค่าเน็ตอีกนะเนี่ย
อ๋อเจ้าเดียวกัน เจ้าเดียวกัน
ได้เดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะเข้าวันที่20
แอดใส่กางเกงทหารเห็นแต่ด่าผู้ใดเนาะบานเนี่ย
ได้มีคนบอกว่าให้แอบถ่ายไอกาอิให้หน่อยอย่าให้เขารู้ตัว
อ๋อเมเดเมเดอ๋อคนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
อันนี้ใช่ไหมคะป้า ต้องเข้าไปตรง
แล้วทำไมเข้าได้เหรอ ป้าเข้าต้องคืนเข้าไม่ได้
น้องเนทมายังคะกับน้องเมย์ยังไม่มาครับน้องเนทยังไม่เสร็จธุระครับน้องเมย์ยังพักผ่อนอยู่ที่กรุงเทพอยู่ครับผม
เพราะว่าถ้ามันเป็นเวอร์ชันของมือถือ
ไปแล้วมันจะเป็นแบบแล้วทีนี้เอาอย่างมาเลย
ขึ้นบ้านใหม่บ้านลุงพลวันไหน
เมื่อคืนนี้กด 3 จุดใช่ไหม3 จุด
เดี๋ยวถามป้า ผมก็จำไม่ได้วันที่27มั้งครับถ้าจำไม่ผิด ปลุกเจ้านิกตื่นตื่น เอาเลยครับตื่นตื่นตื่นเจ้านิกไม่ตื่นครับฝนตกตลอดเลยแอดกินน้ำยังครับกะว่าไปเนาะแอดนี่ขำดีเนาะ
ป้าไปเรียกอันนึงนะ
เป็นวิน
ช่องเก่ารู้ใจกันหมดแล้วครับผม
เมื่อวานนี้มีช่อง
ผู้หญิงที่ฝันเห็นเจ้าแม่ต้องใส่ชุดขาวอ๋อคอยสร้างเสียงหัวเราะเด้ว่าอย่าว่าจังสัน
ผู้หญิงที่น่ากลัว
กินกาแฟยังเสียงช่างชิด กินกาแฟฟังเสียงชิดกินด้วยครับคุณปะ
เขาพูด
นีนาใช่ไหม
ในไลฟ์เลย
น่าจะใช่ โอ้ลุงขยันมากใช่ครับ
ไม่ว่าช่องไหนแกบอกว่าแกเสียหายมากใจหนึ่งนะตำรวจจับอะไรเงี้ย
ให้แอดทุกช่องช่วยกันเป่าลูกโป่งครับ <laughs> ตอนนี้มันหนาวใช่ครับผมอากาศเย็นครับอากาศเย็นๆครับวันนี้
ตอนแรกแกตกใจแล้ว พูดอะไร แล้วทีนี้แกมาเปิดดูช่องไหน
กระติกโอ้ปวด
ไม่รู้เหมือนกัน
กระพุ้งแก้มแล้วเนาะ
ป้าว่าเดี๋ยวป้าไปถามให้นะ
แอดไม่สบายเลยหายไปๆนะครับใช่ครับ
ว่า
ก็หายแล้วครับผม
ไม่ฟ้องได้ไหมค่ะ
ได้ยินเสียงหัวเราะ
ป้าเลยว่า เดี๋ยวป้าไปถามเขาดูก่อนนะคะเดี๋ยวเขาให้ป้าให้เขาขอโทษอะไรเงี้ยว่า
แล้ว <laughs> จะเป็นทั้งลูกโป่งมีทั้งดอกไม้อ๋อ
บอกว่า หนูต้องไปถามเขาดูก่อนนะว่าให้ขอโทษเพราะว่าป้า
ทำให้สวยที่สุดค่ะมีความ
แกมาแบบ ใจที่แบบว่าอยากทำบุญจริงๆแล้วก็ทำตลอดอยู่แล้วแกว่าอย่างนี้แต่เมย์ก็ถ่ายคลิป
ป้า มีความเป็นธรรมชาติอ๋อครับผมฝากด้วยนะครับใครที่จะทำให้
หน้า ป้าเขาแต่เมย์ก็พูดนะคะว่า
ลุงกับป้านะครับน้องแอดก็ว่าไปคนเป่าตายแน่เลย
ป้าเขา
เพลงอะไรลุงพลเพลง
แต่ว่ามีคอม
สาวก
<laughs> โอ้ยยูทูบ
เมนต์
กอกหรือบ้าน
เบอร์เราหลายคนครับ แอดบอกป้าเอาเข็มขัดอ๋อครับผม
ลุงพล สาวกกอกหรือบ้านกกอก
พูดเลยก็ว่างั้น
เอาเราตามคนนั้น
เขา
เพลง
เอาเราตามคนนั้น
เก่งมาก
สาวกกอก
เรานี่แหละครับ
เป็นช่อง
อ่ะนิกไปไหน
แกบอกว่าแกเห็นคนอยู่นี่ด้วยนะตอนนั้นน่ะ
แอดชื่อคล้ายผมเลยชิด ผมก็ชื่อชิดครับไม่ใช่คล้ายครับเหมือนเลยนะครับ
ก็มีแต่จ่าเอ็มนะโทรมาถามป้าเมื่อคืนว่าผู้หญิงเมื่อคืนนี่เป็นใครบอก
หาอะไรกินด้วยครับผม ต้องมีเสื้อให้เจ้านิกค่ะ
น่ากลัวอะไรจ่าเอ็ม
บอกป้าด้วยแอดอ๋อนิกมันมาแจมทุกรอบน่าสงสาร
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมคนใช่ครับ
แต่ว่าแต่พอแกบอกว่าเป็นผู้หญิงก็ไม่ใช่จ่าเอ็ม
ทางไปวัดโหดไหมวันนี้ไม่โหดครับไม่โหดครับอยู่ติดถนนครับ
แต่เอ็มมาโทรมาถามป้าอยู่เมื่อคืนนี่แหละว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นใครป้า
แอดปูนแห้งไวเด้อครับผมอยากไปเที่ยวเด้มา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 วิวสวยธรรมชาติสวยครับ คุณวันชัย Good morning ไอกาอี FC สิงคโปร์ค่ะครับผมเฮ้ยผมกับพ่ออ่านแต่อยู่ได้ภาษาอังกฤษ ภาพเป็นร้อยวิวเป็นล้านครับผม บอกสารวัตรโจ้ไลฟ์ได้แล้ว FC คอยอยู่สารวัตรโจ้ได้ไลฟ์ได้แล้ว FC รออยู่ <laughs> อยาก ทำบุญป้าแตนอยากเป็นป้าแตนอ๋อครับผม
บัวได้ไปถึงเขาเก้งเลยบัวสองคน
เออ
แป้งเลย
ใครปะแป้ง สารวัตรเนี่ยดื่มกาแฟได้ยังครับ
ยังครับ
น้องมาตัง น้องมาตังเอากาแฟมาส่งหน่อยครับ
บัวไปถึงเขา
เมาบ่ถึก เมาแบบนี้ถึกแท้ๆถึกยังอีกแบบนี้เนาะ เจ้านี่เนาะ
แกล้งสองคนเลย
นิกไม่ใส่ค่ะอ๋อครับผมแอดเจอฝรั่งอย่าบอกชื่อนี้นะฝรั่งหัวลั่นแน่ โอ้ <laughs> วันนี้ขึ้นเขาไหมคะ มีบันไดทางขึ้น 1,000 ขั้นครับแต่ว่าน่าจะถวายกฐินอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมพาขึ้นบันได ใครจะแบกผมขึ้นบันไดอ่ะมีคลิปลงไป ตัดผมขอดูทรงผมหน่อยหน่อย นิกไม่ยอมใส่จ้า